สวัสดีค่ะทุกคนกินไปเที่ยวไป by โจ้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำผัดเนื้อน้ำมันหอยนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ นี่คือเครื่องปรุงที่โจ้ได้เตรียมเอาไว้นะคะ เนื้อนะคะโจ้หมักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โจ้ใช้ olive oil นะคะ จะหมดละ เพราะว่าใส่ไม่เยอะ ใช้ได้ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะโจ้จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ โจ้จะใส่เนื้อนะคะ <laughs> หมักเอาไว้ เนื้อที่หมักเอาไว้แล้วนะคะ ดูท่าจับทับไอ้นี่ก่อนนะคะ อ่ะจะเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ ผัดเนื้อจนสุกนะคะ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ <laughs> อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะคะ หอมจริงๆเลย รอเนื้อสุกนะคะ อ่ะพี่จะใส่น้ำตาลนะคะ1ช้อนนะคะ กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ รสดีนะคะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ1ช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะคะ น้ำมันหอยนะคะ1ช้อนนะคะ หอมมากเลยค่ะ <laughs> โจ้ก็จะใส่ผักรวมที่โจ้ได้ลวกเอาไว้แล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ ช่วงนี้ ที่ออสเตรเลีย summer นะคะ อากาศร้อน แล้วนะคะ ผักกวางตุ้งนะคะ ที่โจ้ได้ลวกเอาไว้แล้วนะโจ้จะลองจาน เพราะว่าปกติคือเวลาโจ้ทำผัดหมูน้ำมันหอยหรือว่าผัดเนื้อน้ำมันหอยโจ้จะลองด้วยผักกวางตุ้งลวกนะคะ เสิร์ฟพร้อมผักกวางตุ้งลวกนะคะ กระทะหนักนะคะ ยกขึ้นไม่ไหว พี่จะให้แม่โรยนี่ไหมลูก โรยด้วยพริกไทยไหม
เอาค่ะ
พริกไทยป่น
จ้ะ สวยงาม
หอมไหมคะ
หอมค่ะ
จะพริกไทยโรยข้างบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดเนื้อน้ำมันหอย พร้อมเสิร์ฟค่ะ เนื้อน้ำมันหอยนะคะ หอมมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ชิม โจ้ขออนุญาตไปจัดการกับผัดเนื้อน้ำมันหอยก่อนนะคะ หอมมากเลย หิวข้าวมากเลยค่ะตอนนี้ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชม ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ